แต่ว่ากันว่าตัวเลขที่เขาบอกว่าน้อยลงเนี่ยมันยังโอเคกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะที่แหมผลิตมาแล้วเนี่ยขายแทบไม่ได้บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ค่ะเปิดเผยว่าบริษัทจะผลิตรถยนต์น้อยกว่าแผนเดิมนะคะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คันแผนเดิมคือรอยเตอร์ประเมินว่าโตโยต้าเนี่ยจะผลิตรถยนต์ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คันก็ลดลงน้อยกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมที่เขาลดกำลังการผลิต สิบเปอร์เซ็นต์ และมิถุนายนลดกำลังการผลิตถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แผนล่าสุดแสดงให้เห็นว่าบริษัทจะผลิตรถยนต์น้อยกว่าปีที่แล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะลดกำลังการผลิตในประเทศญี่ปุ่นประมาณ หกพัน คันนะคะแล้วก็ต่างประเทศ เก้าพัน คันค่ายรถยนต์ทั่วโลกเนี่ยเขามีกำลังการผลิตที่ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะคะแล้วก็คาดว่าจะสามารถฟื้นตัวได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก่อนหน้านี้เจอพิษโควิดกันไปค่ะบางโรงงานก็ต้องปิดนะฮะปิดทำการ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ